สวัสดีจ้า แล้วก็พบกับเฮียกับช่องกินเฮีย กินกับเฮีย กินแบบเฮีย โอ้ เฮียมาวันนี้กับการที่เอ่อรู้สึกมีไข้เล็กน้อยนะจ๊ะ ไม่รู้ว่าโควิดกินไปหรือยังนะ และเมนูในวันนี้อ่าเราจะมาลอง โอ้ดูดิเลือดขึ้นหน้า เราก็จะมาดมกลิ่นกันว่าเรายังได้รับรสหรือรับกลิ่นอยู่หรือเปล่านะ เพราะว่า เอ่อเมนูนี้เนี่ยความเด่นของเขาเนี่ยก็คือความหอม อืมยังได้กินอยู่ เป็นข้าวผัดรถไฟนะจ๊ะ นี่ งงไหมข้าวผัดรถไฟ เป็นข้าวผัดโบราณ สูตรโบราณ ทำไมเขาถึงเรียกว่ารถไฟ เดี๋ยวเราแวะมาฝอยกัน และนี่เลย เล้งหมู เอ่อ ตุ๋นต้มแซ่บดูพริก ดูความแบบตุ๋นแบบเหมือนสมุนไพรอ่ะ คือมันแบบแซ่บร้านนี้คือเราเคยกินบ่อย ร้านนี้ตั้งอยู่ที่แถวเลียบด่วนทางไปสายไหม เขาเรียกอย่างนั้นหรือเปล่า ก็เป็นว่าเป็นทางเขาเรียกว่าตัดใหม่อ่ะ เออ ชื่อร้านว่า Big Leng เมนูของเขาเนี่ย แซ่บทุกเมนูนะ แต่ราคาเนี่ยก็จะแรงตามเอ่อความแซ่บนะของเมนู อ่ะ ไปจ้า โชค หอมมาก <coughs> ด้วยความที่พริกของเขาเนี่ยเป็นพริกแบบ เป็นพริกเผาอ่ะ หอมเป็นพิเศษแล้วก็รสชาติเนี่ย มันจะไม่เหมือนเล้งทั่วไป อ่ะ ดูจากความใส เห็นไหมโชว์ไม่เห็น อ่า เป็นพริกต้ม เป็นพริกแบบพริกเผาต้มอ่ะโอ้ย โอ้ยแซ่บมากเมนูตัดเอาไข้ที่เรามีอยู่เนี่ย ออกไป และขาดไม่ได้คือผักหอมชีฝรั่ง ผักหอมชีฝรั่งว่ะ ชื่อแปลกๆ แล้วก็มีผักมาให้เล็กน้อยเว้ย <laughs> มีความโดนความร้อน อ่า ลงไปเลยจ้าเว้ย ไม่เห็นลงไม่เห็นเล้งกันแล้วทีนี้ ข้าวผัดแบบนี้เขาจะมีขายอยู่ที่รถไฟนะ เห็นว่านะ คือบนรถไฟเท่านั้นนะที่ขาย แต่ว่าเฮียเนี่ยนั่งรถไฟแค่ครั้งครั้งเดียวครั้งไม่เคยนั่ง บ่อยอ่ะ คือนั่งแค่ครั้งเดียวในชีวิตก็ไม่ได้เห็นว่าจะมีเมนูนี้นะ
Okay.
แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นเมนูที่โบราณ เพราะว่าเมนูเนี้ยเขาจะผัดด้วยเอ่อซีอิ๊วดำนะ แล้วก็ผัดให้แบบให้ได้กลิ่นกระทะ มีแบบเอ่อเอ่ออะไรนะ น้ำมันหงน้ำมันหอยอะไรก็ผัดกันลงไปอุ้ยใส่เอ่อหอมใส่ก็เหมือนข้าวผัดปะวะ <laughs> แต่คือเนี่ยมันจะเป็นสีดำเอาเป็นว่าข้าวผัดรถไฟเนี่ยก็คือจะเป็นสีดำและหอมผัดซีอิ๊วดำเออหอมซีอิ๊วดำนะ อืม อืมตอนนี้อร่อยแปดสิบห้าบาทราคาแรงอยู่ แต่คืออร่อยไง อืมหอม น้ำปลาก็คือเค็มดี ให้ดูหมูตุ๋น อืม หมูตุ๋นหอมดีมาก อืม หัวไชเท้า อืม อ่ารสเด็ดมากรสเด็ดมาก อืมประกอบด้วยเห็ดหงเห็ดหอม ครบ อืม ขาดไม่ได้เลยข้าวผัด พริกน้ำปลา น้ำปลาเค็มมากเลยอ่ะ มันเค็มแบบ <coughs> เค็มไม่นัว น้ำปลาอะไรวะ อืม หวานเบาๆ หมูชิ้นใหญ่ๆ <coughs> อืม ร้านเนี้ยเขามีเล้งเยอะหมูตุ๋นแบบ ต้มยำอ่ะ คือโดนตกเลยแบบ ไปต่อเมนูอื่นไม่ได้เลยแซ่บมากรสชาตินี้หากินยากนะให้สิบไปเลยอ่ะ เปรี้ยวกำลังดี หวานกำลังดี เผ็ดกำลังได้ น่าว่าจะเผ็ดไปฮะ เปื่อย มีครึ่งเดียวพอแล้วก็สดน้ำ อืมสนนราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะจ๊ะ ตัวนี้ ส่วนข้าวผัดเนี่ยแปดสิบห้าบาท แรง ข้าวนิ่ม หอม ถ้าเมาๆนะ อืม ส่วงเลย อืม อืม คะน้าคือกรอบ ข้าวคือนุ่ม อืม หมูคือชิ้นใหญ่ อืม ตอนแรกเราสั่งกับข้าวมาเลยแต่ คิดว่าน่าจะอิ่มเกินไป กินของแซ่บสิ่งที่ควรระวังคือการกลืนผิดท่า ต้องค่อยๆนะ ต้องค่อยๆ อืม อ๋อ เป็นเห็ดหอม เขาจะใส่เห็ดหอมกับพริกมาด้วย แต่เห็ดหอมเนี่ยเทียเป็นคนไม่กินเห็ดหอมใช่ป่ะแต่เห็ดหอมนี่อร่อยอ่ะ กินได้อ่ะ เออ อืม กินเห็ดหอมคือหายไปเลย เป็นเห็ดหอมแซ่บ อืม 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 อ้าว อืมอ่า ซูซ่ามาก มะเขือไม่กิน โอ้ อืม เยี่ยม โอ้ เรียบร้อยกันไปจ้ะกับเมนูข้าวผัดรถไฟสูตรโบราณโบราณ ความอร่อยนี้อยู่ระดับเก้าเพราะว่า เขาผัดอาจจะแบบ แต่ที่ว่ามันจืดไปนิดนึง เออแล้วก็น้ำปลาเขาเนี่ยเค็มจากเกินไปโอ้ ส่วนเล้ง ซุปเปอร์เล้งหมูตุ๋นแซ่บ ก็ต้องสิบไปเลยจ้ะรสชาตินี้เปรี้ยว หวานเค็มกำลังดีหมูแบบ คือดีอ่ะเปื่อยดีผักเผือกกินครบ สรุปคือน่าจะยังไม่ติดโควิด
Okay.
เพราะทุกวันนี้เราก็ถามอยู่แล้วว่า กูติดหรือยัง นะเอาเป็นว่ากูยังไม่ติดเออ เจอกันคลิปหน้าเฮียจะสั่งอะไรมากินเป็นแบบ tester ให้ทุกคนก่อนก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะจ๊ะมีแต่เมนูแซ่บๆทั้งนั้น ไปจ้ะเดี๋ยวต้องไปหายากินแล้วก็ต้องนอนสักหน่อยแล้ว เดี๋ยวมันจะกลายร่างเป็นโควิดนะ ไปแล้วจ้า